เดินทางทั่วทิศเกาะติดวิถีชุมชนย่ำเท้าไปกับผมต้อยสามารถครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมยังอยู่ในพื้นที่ตำบลตะเคียนเตี้ยนะครับเพราะว่าพื้นที่แห่งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นพื้นที่เกษตรกรรมนะในเรื่องของการ ทำการเกษตรกันอย่างแพร่หลายทีเดียวเลยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดคุยกับผู้ที่มีความรู้ทางด้านเกษตรนะฮะวันนี้มาหาพี่เต๋านะครับก็ว่าเป็นอีกหนึ่งเกษตรกรที่ทำอาชีพปลูกผักทั่วไปนะฮะวันนี้เราอยากจะรู้เรื่องของการเพาะปลูกมะนาวเพราะว่ามะนาวเป็นพืชเศรษฐกิจที่กำลังแพร่หลายอยู่ทั่วไปนะครับวันนี้เราไปพูดคุยกับพี่เต๋ากันดีกว่าตามผมมาครับ จากผมที่เข้ามานะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับด้าน ข้างผมนะฮะก็จะเป็น สวนมะนาวนะครับส่วนใหญ่นะอันนี้ก็คือเป็น ต้นพันธุ์กิ่งพันธุ์ต่างๆที่ เขาจะต้องตอนขายนะครับนะฮะตรงนี้ ก็ใช้พื้นที่ไม่มากนะฮะในทำการเกษตรนะครับก็เจ้าของก็คงจะทำทุกอย่างที่ว่าได้เงินนะครับเอาละเดี๋ยวไปหาพี่เต๋าดีกว่านะครับพี่เต๋ารอเราอยู่ที่ในเรือนเพาะชำเห็ดครับ เอาละครับท่านผู้ชมนะฮะวันนี้เข้ามาหาพี่เต๋านะฮะพี่เต๋ากำลังตัดเห็ดอยู่พอดีนะฮะเก็บเห็ดเห็ดชนิดนี้ก็เรียกว่าเห็ดขอนนะครับพี่สวัสดีครับพี่เต๋าครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหนะฮะนี่คือเกษตรกรตัวจริงนะฮะ
ครับ
ก็พื้นที่ตรงนี้ก็รู้กันอยู่นะครับเป็นเป็นที่ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่การเกษตร
ครับผม
นะเออพี่พี่เต๋าทำอะไรบ้างนะฮะในพื้นที่ตรงเนี้ย
ก็ทำหลากหลายฮะทำ
อืม
คือหลักๆเลยเพาะเห็ด
เพาะเห็ด
ครับแล้วก็ปลูกมะนาว
อืม ปลูกมะนาว
แล้วก็พืชล้มลุก
พืชล้มลุกทุกชนิด
ครับผมแตงแฟถั่วฝักยาวพริกมะขงมะเขือปลูกทุกอย่าง
อืม อื มเอางี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวเราขออนุญาตพี่เต๋านะครับเราไปคุยข้างนอกสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเก็บเห็ดกันต่อนะฮะเพราะว่าตอนนี้เห็ดก็เริ่มบานที่จะเก็บแล้วก็ส่งลูกค้าแล้วนะครับเยอะแยะเลยฮะท่านผู้ชมนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตออกนอกก่อนแล้วกันครับ
ครับครับได้ครับได้ครับครับ ครับครับ
ครับก็อย่างพี่เต๋าบอกนะครับพื้นที่ของพี่เต๋าก็มีประมาณสักสองไร่นะครับที่อยู่บนผืนแผ่นดินตรงนี้นะครับก็มองออกไปนะก็จะเห็นมีพวกกล้วยนะประเภทพืชล้มลุกพืช มะนาวอย่างเงี้ยนะครับ อยู่ด้านหลังเราเนี่ยครับพี่เต๋าถามหน่อยนึงนะครับ ด้านหลังเรานี่คือมะนาว มะนาวทั้งหมดประมาณมีสักกี่ต้นครับ
ก็ สักสักร้อยสองร้อยต้นนะฮะ
อืมก็พยายามปลูกปลูกแซงๆแต่ผมเห็นมันมีรุ่นใหญ่รุ่นเล็กรุ่นอะไรนี่ก็
ครับครับ
เริ่มปลูกเข้ามาหรือไง
ครับครับครับมันไม่ใช่ฮะรุ่นเล็กเนี่ย ที่มันเหตุผลเพราะว่าเล็กเนี่ยคือว่าลูกเขาจะไม่ดกผมจะถอนทิ้งเลย
อ๋อ
แล้วก็ เอาพันธุ์ใหม่ที่ว่าต้นที่ไหนว่าตอนดกๆแล้วเอาไปลงแทน
อืมแล้วแล้วอย่างนี้พันธุ์อะไรฮะที่เราเห็นอยู่
ไอ้ทั้งหมดนี่ก็
จะลงอยู่ที่นี่
มี ส่วนมากเลยที่ว่าปลูกนี่ก็เป็นพันธุ์แป้นพิจิตรนะฮะ มีแป้นพิจิตรกับทูนเกล้า
อืม มันแตกต่างกันไงฮะ
คือว่าทูนเกล้าเนี่ยเขาจะน้ำเยอะแล้วก็เมล็ดไม่มี
อ๋อถามพี่เต๋านิดนึงอย่างผมเห็นตาม ทั่วไปเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นว่าเป็นมะนาวมะนาวแป้นเนี่ยมันแตกต่างกับมะนาวแป้นพิจิตรหรือมะนาวอย่างอื่นยังไง
ฮะมันเอ่อมะนาว แป้นที่ว่าขายตามท้องตลาดเนี่ยฮะ
ครับ
มันเป็นมะนาว แป้นลำไพอะฮะ คือว่าข้อดีของเขาคือเปลือกบาง
อืม เปลือกบาง
น้ำเยอะ
อืมอืมอืม
แต่เขาก็มีข้อเสีย
ครับ
คือเขาชอบเป็นโรคเป็นโรคแคนเกอร์
แคนเกอร์เป็นยังไงฮะ
แคนเกอร์มันจะ เหมือนกิ่งตายนะฮะมันจะลามจาก กิ่งลามลงมาเรื่อยๆ
อ๋อ
แต่ว่าพื้นที่แถวจังหวัดชลบุรีแถวที่ผมอยู่เนี่ยไม่สามารถปลูกได้
อืมอืมอืม
เพราะว่า แถบนี้มันจะเป็นพื้นที่ร้อนแห้ง
ร้อนแห้งไม่เหมาะไม่เหมาะกับสภาพเขา
ฮะ ไม่เหมาะ ไม่เหมาะกับแป้นลำไพ แป้นลำไพส่วนมากจะชอบอยู่ในพื้นที่ที่มีน้ำขังอยู่ในท้องร่อง
อ๋อ อ๋อใช่
มันจะให้ความชื้นให้อะไร
อ๋อต้องมีต้องมีความชื้น
ครับ
ก็เราเข้ามาที่สวนนะครับก็จะเห็นได้ว่านะฮะวิธีการปลูกมะนาวของพี่เต๋านะฮะตรงด้านที่เราเห็นอยู่นี่นะครับก็ถือว่าเป็นต้นพันธุ์ที่ ใหญ่พอสมควรนะครับนะจะมีต้นพันธุ์เล็กๆก็มีต้นใหญ่ตัวนี้อายุประมาณเท่าไหร่พี่เต๋า
ประมาณสี่ปีครับ
สี่ปีสี่ปีเขาโตได้ขนาดนี้หรือธรรมดาเขาโตกว่านี้
ครับ ครับผม โตกว่านี้ครับ
อ๋อแต่เพียงเพียงแต่เราบำรุงแบบไหนเองใช่ไหม
ต้นต้นใหญ่ฮะ ครับผม
อันนี้คือแป้นพิจิตร
แป้นพิจิตรครับ
ปกติแล้วการปลูกเนี่ยก็จะปลูกเห็นใส่ปอกกันทั่วไปบางบางทีอย่างนี้มันมีฐานรองอะไรไหมพี่
อ่าอันนี้ผมปล่อยเลยฮะ ไม่ได้ใส่ กดไม่ได้ปิดตูดนะครับ
อ๋อธรรมดาเขาจะปิดตูด
ครับผมบังคับ
ใส่บน
บังคับบังคับให้ออกนอกฤดูได้อะไรได้
อ๋ออย่างอย่างนั้นเขาเขาเขาปิดตูดนี่เขาบังคับได้
ครับผม
อืมมันมันมันข้อดีข้อเสียอย่างปิดตูดก็ไม่ปิดตูดของพี่เต๋านี่คือถ้าเขา เอ่อมันดียังไงกับลงดินเลยกับปิดท้ายเงี้ย
อ่ามันก็ดีคนละอย่างนะฮะไออย่างที่ว่าเขาปิดตูดเนี่ย หนึ่ง เขาจะบังคับออกนอกฤดูได้
อืม
แต่ของผมไม่ปิดเนี่ยของผมจะเน้นเรื่องต้นใหญ่
เน้นลำต้น
ครับผม
อ๋อเลี้ยงต้นเลี้ยงต้นเพื่ออะไรขายพันธุ์เหรอ
เลี้ยงต้นให้ใหญ่ มันก็ขายกิ่งพันธุ์ด้วยฮะ
ขายกิ่งพันธุ์ด้วยอ๋อมันได้หลายอย่างอ่ะแล้วอย่างเงี้ยช่วงมะนาวแพงๆอย่างอย่างราคาที่ผ่านมาถือว่ามะนาวนี่มันเอ่อมันแพงสุดๆกันมาหลายปีแล้ว
ครับผม ครับผมครับ
นะก็เห็นว่าเอ่อมะนาวแพงประมาณเดือนเดือนเดือนเมษาใช่ไหม
ครับผมเมษาพฤษภา
เออ เมษาพฤษภานี่จะแพงมาก
แพงเมษาพฤษภามิถุนานี่จะแพง
อืม เอาแล้วอย่างพี่เต๋าบังคับเขายังไงเพราะว่าเราไม่ได้เป็นแบบสวนอื่น
ก็บังคับฮะผมก็จะเริ่มทำตั้งแต่เดือนตุลา
ๆอืม
ตัดแต่งกิ่ง
อ๋อบาง
งดน้ำเหมือนกัน
รดน้ำเหมือนกัน
ใช่
อดน้ำเหมือนกัน
งดน้ำเหมือนกัน
อ๋องดน้ำเหมือนกัน
งดประมาณสิบห้าวันอ่ะแค่ใบเหี่ยวใบเผือ
อืม ล่ะพอใบเขียวแล้วก็
ใส่ใส่สูตร
ให้ ใส่สูตรของเรา
สิบหกสิบหกใช่ฮะใส่สูตรสิบหก
อ๋อสิบหกสิบหก
ลดน้ำไป
อืม
แต่ข้อสำคัญคือเราต้องแต่งกิ่งคือแต่งกิ่งให้เขาออกกิ่งใหม่
อืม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  ออกกิ่งใหม่
ครับผม
อ๋อพอออกกิ่งใหม่นี่เขาก็ออกช่อออก
ออกช่อออกช่อออกดอก
อ๋อออกช่อออกดอกอย่างเดียวเลยนี่นี่นี่คือวิธีบังคับที่ที่เราบังคับอีกอีกอย่างหนึ่ง
ครับครับ ครับผมครับผม
นะแต่ว่ามันจะไม่ได้เหมือนที่มีฝาปิดด้านล่าง
ครับครับ
อืมแต่ว่าปีนึงเราพี่เต๋าก็ทำครั้งหนึ่งใช่ไหม บังคับครั้งหนึ่ง
เอ่อส่วนมากก็ครั้งเดียวฮะ
เอาครั้งเดียว
ปีทำครั้งเดียวแล้วก็นอกจากนั้นก็ออกประหลับประลายไปเรื่อยๆแล้วแต่เขาจะออก
อืมก็แต่เนี้ยก็ยังเห็นออกปะปลายอยู่
นะฮะก็
นะคือนี้นี่ไม่ได้ทำอะไรแล้ว
ก็พอ ว่าไม่ได้ทำฮะน้ำเนิ้มก็ไม่ค่อยได้ลดด้วยเพราะตอนนี้รู้สึกมันจะ
ปล่อยเขา อ๋อ
น้ำเนิ้มอะไรมันจะแพง
น้ำไม่ค่อยมีด้วย
อ่ะฮะ
ครับท่านผู้ชมครับปีนี้นะฮะหลาย หลายจังหวัดบ้านเรานะครับประสบผลสภาวะฝนทิ้งช่วงนะฮะมาทำเป็นเหตุให้เรื่องน้ำเนิ้มที่นี่ก็ไม่มีเหมือนกันปกติใช้น้ำอะไรอยู่
ก็น้ำบ่อนะฮะ
บ่อน้ำบ่อบ่อบ่อขุดเนี่ยเหรอ
อ่ะบ่อขุด
บ่อขุดอืม
แต่ตอนนี้เขาก็แห้งเหมือนกัน
แห้งเหมือนกัน
ครับ
อ่าแล้วไม่ให้เขาไม่เป็นไรเหรอ
อ่าไม่เป็นไรฮะ เพราะว่าอายุเขาเยอะแล้วเขาสามารถหาดูดกินตามพื้นดินได้
อ๋อ อ๋อคือให้สักอาทิตย์สองอาทิตย์นี่ก็ให้ครั้งหนึ่ง
งดงดได้
งดได้
แต่ในขณะที่ว่าปิดตูดเนี่ยจะงดไม่ได้เลยเขาจะเหี่ยว
อืมต้องคอยดู ต้องคอยดูเขา
ฮะต้องคอยดู เหี่ยวเหี่ยวร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อ๋อ ระหว่างที่ผมชมสวนของพี่เต๋านะครับเดินไปเดินมานะครับก็เก็บมะนาวกันมาก็อย่างที่มือผมเนี่ยนะก็ถือว่าลูกใหญ่พอสมควรนะลูกเขาก็ขนาดนี้นะครับเป็นพิจิตรมันจะออก เปลือกแข็งๆนิดนึง
ครับผม
เปลือกแข็งๆนิดนึงนะฮะถามนิดนึงพี่เต๋าเวลาพี่เต๋าใส่ปุ๋ยเนี่ยเรามันมีปลอกอย่างนี้แล้วเนี่ยปลอกซีเมนต์เนี่ยเราใส่ตรงยังไงมันขอเป็นความรู้นิดนึงอ่ะ
อ่าการใส่ปุ๋ยนี่เราใส่รอบนอกนะฮะ ใส่รอบนอกทรงพุ่มเพื่อให้รากฝอยเขา นำอาหารไปเลี้ยง เลี้ยงลำต้น
อ๋อเราไม่ได้ใส่ไปในนั้น
ฮะไม่ได้ใส่ฮะไม่ได้ใส่
อ๋อคือคือนี่คือรากฝอยนี่เขาก็แผ่แผ่ไปตามนี้แล้ว
ครับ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 แพร
เราก็ให้ปุ๋ยรอบๆนอก
ครับผม
อืมก็วิธีให้ปุ๋ยก็ให้ธรรมดาให้เสร็จรดน้ำ
ครับครับ
แบบแค่แค่นี้เอง
ส่วนมากเราจะให้พอฝนตกมาแล้วก็มาวันวันวัน
อ๋อเขาก็ละลายเราไม่ต้องรดน้ำมัน
เราไม่ต้องรดน้ำครับ ครับ
อืมไม่ต้องรดน้ำเขาอีกอย่างเป็นเป็นปอกปูนนะอย่างพี่เต๋าบอกเป็นเป็นความรู้นิดนึงว่าเออเออก็ก็อย่างพี่เต๋าพูดจริงนะเพราะว่าเอาเขาบอกว่าป้องกันวัชพืชที่จะเข้าไปคลุมลำต้นคลุมรากตรงนั้นใช่ไหมเรา
ครับ
สามารถที่จะ อ่าดูแลง่ายนะฮะเพราะว่าวัชพืชที่จะไปเนี่ยพุ่งไปก็ไม่จะไปติดปอกซีเมนต์
นะฮะ ใช่ครับใช่
เราก็ ดูแลด้านนอกอย่างเดียว
ครับผม
ด้านในเราก็แค่ถอนถอนมันก็ไม่มีอะไรมาอ่ารบกวน
ครับครับ ครับ
นะแล้วก็ปุ๋ยอาจจะใส่เพิ่ม อ่าดินอะไรก็ขุยมะพร้าวแล้วก็ใส่ตรงในนั้นไป
ครับครับใส่เสริมไปเวลารากเขาโพนขึ้นมา
อืม อืมอืม
ครับ
นี่วันนี้มันดีอย่างหนึ่งคือเห็นบอกว่ามันป้องกันน้ำท่วมระบายน้ำได้อะไรได้อย่างใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ฮะใช่ฮะ เพราะเพราะมะนาวนี่เขาจะไม่ชอบน้ำขังนะฮะเขาชอบน้ำผ่าน
อืม น้ำผ่านอย่างเดียว
ฮะการปลูกนี่เราถ้าปลูกลงดินเลยก็ได้แต่ผมคิดว่าอายุเขาจะสู้อย่างนี้ไม่ได้
ครับ อืมอืม
ลงดินปั๊บเนี่ยถ้าปีไหนน้ำท่วมเยอะนี่เขาจะรากเน่าตายเลย
อ๋อคือมันอยู่ใต้ดิน
ใช่ฮะเพราะ
เพราะเราพอเราปลูกเราก็ขุดหลุมใช่ไหม
ใช่ต้องขุดหลุมลึกลงไปอีก
เออแต่นี่เราวางบนบนซีเมนต์
ใช่ฮะ
ก็สูงกว่าพื้นดิน
สูงกว่าพื้นดิน
พอฝนท่วมมันไม่น้ำไม่ขังพื้น
ครับครับครับ
มันก็ซึมออกข้างๆอ๋อ
ซึมออกไปดูเราไม่ต้องไปเที่ยวทำอะไร
อัตรารอดเขาเยอะ
รอดเยอะฮะรอดเยอะ
อืมนี่ก็คือข้อดีนะก็เป็นถือว่าเป็นภูมิปัญญา
ครับครับ
นะภูมิปัญญาแล้วแต่มีเทคนิคแต่ละใครนะใครจะปลูกยังไง
ครับ
นะแต่สวนสวนพี่เต๋าเองนะก็ดูแลกันอย่างนี้มาก็สี่ปีก็ได้ผลผลิตตรงนี้
สี่ปีฮะสี่ปีครับ
ก็ถือว่าได้ราคาดีอ่ะอย่างถามบอกพี่เต๋าถามพี่เต๋านิดนึงอืมจะบอกเป็นอ่าเกร็ดความรู้หลายๆคนอยาก จะทด อยากจะเป็นเกษตรกรมือใหม่แบบหัดขัดอย่างเงี้ยนะ <laughs> ยังต้องมันต้องรู้ไงบ้างครับ
ครับก่อนอื่นพวกน้องๆ ที่ที่สนใจ
อืมอืม
คือต้องเรามาหาความรู้ก่อนครับมาหาความรู้คนที่เขาประสบความสำเร็จหรือว่าปลูกมาก่อนแล้วเราค่อยถึงไปทำการพลาดจะน้อย
ครับ อ๋อ หนึ่ง
แล้วข้อที่สองใจเราต้องรัก
อ๋อ อืมอืม
รักในการทำเกษตร
ครับเพราะว่ามันร้อนนะเกษตรมันเหนื่อย
ใช่มันร้อนฮะคือเกษตรเนี่ย ที่ผมทำมาสิบกว่าปีนี่ก็ไม่ได้ว่ารวยนะ แต่สามารถเลี้ยงดูลูกเรียนจบอะไรได้
อืม
ลูกเรียนส่งให้ลูกเรียนได้ตอนนี้ก็อยู่ที่ม.บูรพาอีกคนหนึ่งปีหน้าก็จบแล้วจบปริญญาตรี
อืม ก็ถือว่าเป็นอาชีพหนึ่ง
ครับ
ที่ อาจจะไม่ร่ำรวยอย่างหวือหวาให้เขาเห็นแต่ว่ามันสามารถที่จะ
ไม่ร่ำรวย <laughs> ฮะฮะ
ดำเนินได้ตลอดทั้งปีถ้าเราขยันว่างี้เถอะ
ใช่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  ใช่แล้วแต่ถ้าหากเราขยันมากก็ได้มาก
อืม
เรื่องการเกษตรนี่คือจะไม่ไม่มีการหยุดนิ่ง
ครับ
มันจะพลิกซ้ายพลิกขวาพลิกตลอดว่าเดือนนี้เราจะต้องทำยังไงเดือนนั้นจะต้องทำอะไร
อืมอืม อืม
คือมันการขาดทุนไม่มีผมพูดได้คำเดียว
ไม่มีไม่มีไม่มีต้นทุนการว่าขาดทุน
ผมคิดว่าจังหวัดชลบุรีของเราเนี่ย มะนาวจะขายได้ตลอด
อืมเมืองท่องเที่ยวแหม
ครับเมืองท่องเที่ยวเพราะว่าจังหวัดอื่นจะล้นมาอยู่ที่จังหวัดชลอย่างเดียว
ท่องเที่ยว อืมโดยเฉพาะแม่ค้าส้มตำ
ใช่ที่อื่นถูกแต่จังหวัดชลผมคิดว่าการบริโภคมะนาวหรือว่าพืชผักเนี่ยแพงตลอด
อืมแล้วครับนี่ครับนี่ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับในเรื่องของอาชีพเกษตรกรนะครับการปลูกมะนาวและการปลูกมะนาวก็ไม่ใช่เป็นการปลูกที่ยุ่งยากอีกต่อไปเพียงมีแต่น้ำคอยดูแลรักษานะฮะเขาก็มีผลตอบแทนให้เรานะฮะเรียกว่าคุ้มค่าเลยเดียวอย่างพี่เต๋านะครับตอนนี้ครอบครัวก็ทำอาชีพเกษตรมาสิบกว่าปีก็ถามว่าร่ำรวยไหมพี่เต๋าก็บอกไม่ได้ร่ำรวยแต่ถามว่าพอมีพอกินไหมตรงนี้ต้องยอมรับว่าพออยู่ได้แล้วก็ลูกเต้าก็ยังศึกษาเล่าเรียนไปอนาคตที่ดีๆก็ด้วย ความรู้เล็กๆของพี่เต๋านี่แหละครับที่สามารถที่คับประคองนะครอบครัวไปจนถึงฝั่งได้นะครับวันนี้รายการย้ำเช้าขอบคุณพี่เต๋ามากนะครับนะฮะแล้วก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ